สุโตจูก็คือการป้องกันและขับไล่แมลง สามารถรักษาโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่า อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำนะครับกากน้ำตาล สุราขาว จุลินทรีย์ อี เอ็ม แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำเปล่า สามารถที่จะฉีดพ่นกับพืชผักสวนครัว และก็พืชผลทางการเกษตรได้ทุกชนิดนะครับ ท่านที่ต้องการหลีกเลี่ยงจากการใช้สารเคมี ก็ลองเอาไปทำดู สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ สำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการทำสุโตจู หรือ อี เอ็ม ห้า ครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสุโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า นะครับ สุโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า นะครับก็คือการพัฒนาจุลินทรีย์ อี เอ็ม ในระดับที่ห้านะครับเพื่อที่จะใช้ใน งานด้านเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ประโยชน์ของสุโตจูเลยนะครับก็คือการป้องกันและขับไล่แมลง อย่างแมลงจำพวกเพลี้ยไฟแมงหวี่ขาวพวกนี้นะครับไรแดงนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับพวกพืชผักอินทรีย์ของเรานะครับตัดวงจรการเจริญเติบโตของแมลงศัตรูพืชนะครับก็คือสามารถที่จะทำให้ไข่ของแมลงศัตรูพืชเนี่ยฝ่อแล้วก็แมลงศัตรูพืชเบื่ออาหารนะครับสามารถที่จะรักษาโรคพืชบางชนิดนะครับเช่นโรครากเน่าโคนเน่าแอนแทรคโนสช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชนะครับก็คือพืชจะไม่ได้เป็นโรคง่าย แล้วก็สุดท้ายก็คือสามารถที่จะ ปรับสภาพดินนะครับคือสามารถฆ่าเชื้อโรคบางชนิดในดินได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำนะครับก็คือกากน้ำตาลกากน้ำตาลเราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็คือสุราขาวใช้เป็น สี่สิบ ดีกรีนะครับจะดีที่สุดแล้วก็จุลินทรีย์ อี เอ็ม แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำเปล่านะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาก็คือเราจะมีภาชนะในการหมักนะครับเป็นโถใสแล้วก็มีฝาปิดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ตวงนะครับสุดท้ายเลยก็คือไม้คน สำหรับอัตราส่วนที่เราจะทำนะครับการหมักสุโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า เนี่ยเราจะเริ่มจากตัว จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม เราจะใช้หนึ่งร้อยซีซีนะครับกากน้ำตาลนี่ก็หนึ่งร้อยซีซีสุราขาวนี่เราจะใช้เป็นสองร้อยซีซีนะครับน้ำส้มสายชูก็หนึ่งร้อยซีซีสุดท้ายก็คือน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเนี่ยเป็นตัวเจือจางเราก็ใช้สองร้อยซีซี อุปกรณ์ที่เราจะนำมาตวงในวันนี้ก็คือเราเตรียมมาแล้วนะครับสามารถใส่ได้ปริมาณเนี่ยหนึ่งร้อยซีซี วิธีการทำนะครับแล้วก็ ตวงแต่ละอย่างลงไปตามอัตราส่วนที่เราบอกไว้แล้วนะครับ อี เอ็ม หนึ่งร้อยซีซีนะครับหรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับกากน้ำตาลแล้วก็ใช้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับครับหลังจากนั้นก็เป็นสุราขาวนะครับสองร้อยมิลลิลิตรหรือสองร้อยซีซีนะครับต่อจากนั้นเราก็เติมน้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งร้อยซีซี สุดท้ายจะเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าอีกสองร้อยมิลลิลิตรนะครับหลังจากที่เราเติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะทำการคนนะครับคนให้กากน้ำตาลละลายหลังจากที่เราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำนะครับ ในการหมักการดูแลรักษาก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีเราจะใช้เวลาอยู่เดือนหนึ่งหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยนะครับเราใช้งานไปเนี่ยคือเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ไม่เกินสามเดือนนะครับไม่ควรจะเกินสามเดือนเพราะว่าหลังจากเกินสามเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนสภาพเป็นกรดที่เข้มข้นขึ้นซึ่งจะเป็นอันตรายต่อพืชนะครับ วิธีการนำไปใช้งานก็คือการผสมน้ำแล้วก็ใช้ในการฉีดพ่นนะครับตัวนี้อัตราส่วนในการผสมน้ำฉีดพ่นเนี่ยก็คือ สี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับสามารถที่จะฉีดพ่นกับพืชผักสวนครัวและก็พืชผลทางการเกษตรได้ทุกชนิดนะครับ สำหรับสุโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า นะครับเราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นกับพืช ได้ทุกช่วงระยะการเจริญเติบโตซึ่งเราสามารถที่จะฉีดพ่นสลับกับน้ำหมักไล่แมลงชนิดอื่นได้นะครับ ฉีดพ่นในทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์คือเราแนะนำให้ใช้เป็นการป้องกันดีกว่านะครับดีกว่าการเกิดพวกโรคพวกแมลงระบาดแล้วค่อยใช้นะครับส่วนในด้านการบำรุงพืชนะครับสุโตจูเนี่ยสามารถที่จะใช้บำรุงพืชได้เพราะว่าในสุโตจูเนี่ยจะมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์จะสร้าง ให้พืชเนี่ยแข็งแรงนะครับไม่ได้เป็นโรคง่ายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่หากท่านปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับเป็นพวกผักอินทรีย์ผักปลอดสารท่านกำลังมองหาสารที่จะช่วยในการบำรุงพืชนะครับสามารถที่จะขับไล่พวกแมลงควบคุมโรคพืชอะไรต่างๆได้นะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับสุโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า นะครับเป็นเทคโนโลยีจาก อี เอ็ม ที่มีใช้งานมานานแล้วมีประโยชน์ทั้งต่อพืชนะครับแล้วก็ทำให้คนที่ใช้เนี่ยปลอดภัยท่านที่ต้องการหลีกเลี่ยงจากการใช้สารเคมีนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับแล้วก็ปรับใช้กับพืชผักสวนครัวของท่านดูสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ